เดี๋ยวค่อยซื้อตั๋วดูชุดก่อนว่า
ซื้อ ไม่เอาซื้อตั๋วก่อน
อยากได้อ่ะช่องไหนอะช่องนี้ ช่องนี้ปะอุ้ย เหมือนมาเที่ยวบ้าน <laughs> แต่งตัวเหมือนแบบ นี่ฮาวคนหญิงหลายเต้าจือเสียงใต้你ชื่อแค่อยากพาไปค่ะตอนนี้เราอยู่ที่รถไฟฟ้าสายสีแดงจริงๆอี้อูมีสายเดียวนะคือจินอี้ตงเซียนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสถานีเดียวกับอี้อูที่ซื้อของอะแหละกัวจี้ช้างเม่าเฉิงจ้านเราอยู่ประตูซีถ้าเกิดซื้อของประตูดีเดี๋ยววันนี้เราจะไปเหิงเตี้ยนกันคือเราเช็คมาแล้วว่าเหิงเตี้ยนตอนนี้ไปด้วยรถไฟฟ้าได้ประมาณสามสิบสี่นาทีตรงนี้ถึงเลยรถไฟฟ้าลายนี้ค่ะเขาจะมีสายสุดท้ายสามทุ่มสี่สิบนะคะประมาณสามทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยคือ safe safe เพราะแต่สถานีไม่เหมือนกันแล้วก็เริ่มประมาณหกโมงครึ่งทีนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้ามาจากเมืองอื่นนะรถไฟฟ้าของเมืองนี้เขาไปถึงสถานีรถไฟความเร็วสูงแล้วแต่ว่าวันที่จอยมาความเร็วสูงอ่ะสถานีนั้นเขายังไม่เปิดให้เข้ารถไฟฟ้าเว้นไว้หนึ่งสถานีแต่เห็นว่ารถวิ่งแล้วสถานีพร้อมแล้วแผนที่ก็เสร็จแล้วน่าจะปลายปีนี้สองห้าหกหกเนี่ยหรือว่าต้นปีหน้าสองห้าหกเจ็ดเนี่ยน่าจะพร้อมแล้วก็คือถ้ามาจากเมืองอื่นก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปได้เลยไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วนะคะซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโหมดจีนแต่เขามีโหมดอังกฤษด้วยนะเนี่ยอันนี้ก็คือสถานีรถไฟความเร็วสูงเหิงเตี้ยนเลยนะเผื่อจะมาจากเมืองอื่นแล้วลงที่เหิงเตี้ยนเลยก็มาสถานีนี้ได้อันนี้จะเราจะไปหมิงชิงเลยก็คือเป็นส่วนที่เป็นโรงถ่ายที่เป็นวังกู้กงในสเกลหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะไปสถานีนี้เลยเขาก็จะมีให้เลือกว่ากี่ใบอันนี้เราซื้อตั๋วสองใบ แล้วก็จะมี cash อันนี้เป็นบัตรของเขาแล้วก็ Alipay สแกนสแกนได้เลยนะคะ สแกนจ่าย ได้แล้วค่ะได้บัตรมาแล้วค่ะ เราลงที่หมิงชิงกงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโรงถ่ายเหิงเตี้ยนแล้วเนี่ยคือตรงนี้เป็นแบบเป็นพระราชวังนี่ส่วนสวนนี่ส่วนต่างๆคือคืออยู่รอบสถานีนี้ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราไปออกประตูซีค่ะเข้าโรงถ่ายเหิงเตี้ยนกันวันนี้เราจะไปแบบหมิงชิงกงนะคือวังหมิงชิงที่เหมือนกับวังกู้กงเหมือนวังต้องห้ามที่ปักกิ่งค่ะซึ่งเป็นสเกลหนึ่งหนึ่งด้วยซึ่งวันนี้ไม่พลาดหน้ามาจัดเต็มขนาดนี้เดี๋ยวเราจะไปเช่าชุดจีนกัน อุ้ย ฟูก สวยตั้งแต่ทางเข้าแล้วอะสวยหมดเลยอะดูดีตรงนั้นก็เป็นรูปวังกู้กงอะพอออกจากสถานีนะ เราเจอแสงแดดแผดเผาเราคิดว่าเราไม่เดินหรอก ตอนแรกก็เห็นรถเช่าเว้ยแล้วก็มาเห็นอันนี้เขาบอกว่าคนละสิบหยวน ไปส่งประตูหน้าเลยเราคุยกันเรียบร้อยแล้วดังนั้นไป เขาชินนะการที่แบบว่ามีคนมาถ่ายรูปแล้วเขาก็บอกอ๋ออะไรเงี้ยแล้วเขาก็แซวว่าเฮ้ยคุณคุณชินกับอากาศแบบนี้ใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ยเหมือนแบบเหมือนบ้านคุณเลย
ใช่
อย่าไปยอมลุงเมื่อกี้ปล่อยให้เขาแซงได้ไงไปสู้เขาเร็ว
ว่ามันไม่ได้ผิดที่เขาผิดที่พวกนี้แหละหนักขึ้นไม่ไหว
ลุงเขาแบบตอนแรกเราแซงเราตีคู่มากับรถเก่งเลยคันนึงแล้วแล้วสักพักหนึ่งโหลดเราช้าปล่อยให้เขาแซงไปลุงอย่ายอมหนักผมนี่แหละ
เออ แล้วแล้ว
อุ้ยถึงแล้วทุกคนปลุกชุดจีนน่ะชุดจีนเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวค่อยไหมตั๋วยังไม่มีเลยซื้อ
เดี๋ยวค่อยซื้อตั๋วดูชุดก่อนว่า
ไม่เอาซื้อตั๋วก่อน
อยากได้อ่ะ
จ้องไว้ก่อนให้แค่จ้องเดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนไป
เดี๋ยวเราจะกลับมานะเราไม่ลืม
เอออุปกรณ์เยอะมากเลยเธอจะซื้อกลับใช่ไหม
คือที่ฮาบินอ่ะมีแล้วหนึ่งชุด
ทุกคน
เออ
ซื้อตั๋วตรงนี้นะ
ซื้อตั๋วซื้อตั๋ว มีที่ฝากกระเป๋าด้วยอ่ะมีตู้ฝากกระเป๋า
คืออ่ะพี่จอยจะฝากไว้ล่ะ
เดี๋ยวดูก่อนดูชุดก่อน
ถ้าถ้าถ้าฝากคืออุปกรณ์ถ่ายไม่มี
ไม่คือถ้าเช่า อ้าวปลูกไม่ได้เราต้องสวย เอาวันไหนดีอะตอนแรกอะอยากได้ชุดนี้เว้ยแบบดูอารมณ์แบบเขาเรียกอะไรองครักษ์อะแต่กำลังคิดอยู่ว่าแบบแมนไปหรือเราจะเอาแบบผู้หญิง lady หน่อย ตัวเฉานะอีเทียนจูจูตัวเฉา เลี้ยงป่าย ปังหวอ化妆吗还还ชื่อจือชื่อ อ่ะ <laughs> 哎呀 อ่าค่ะ
ว่าพี่
อย่างนี้อ่อนไปอย่างนั้นดูแบบ
นี่ จืดไปไหม
หรือเอาด้านนู้น
เราไปดูด้านนู้น
ด้านนู้นแล้วกันเอาแบบนี้หรือเอาแบบนี้ งั้นเอาอันแรกก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยมาก็ดูแบบมีเอว 这个อันนี้เห่าข้านอะลองมาอันนี้ก็สวยดีนะ เขามีแบบฟรีแล้วก็แบบสองร้อยอันนี้เราลองแบบฟรีก่อนเหมียนเฟยคือฟรีลองดูว่ายังไง这个免免费吗免费是
免费的话是这个，这个是收费的。给你带一下，你先看一下啊。
这个看看ใช่ใช่ใช่ 看看一下อ๋อ
啊，免费是这种的。
ฟูฟรีเป็นแบบนี้เอาป่ะโอเคป่ะเนี่ยอันนี้คือฟรีได้ได้ใช่ไหม
มันเข้ากับชุดไม่ใช่เหรอ
เข้าเอาป่ะเอาอย่างนี้เลยนะก็คือไม่ได้ทำอะไรนะอ้าวถ้าถ้าเคยอีก
เอาดิ มัดด้านล่าง
ของฟรีคือให้เลือกตรงนี้นี่เขาจะมีเป็นสีสีให้เลือกแต่ว่าถ้าเสียตังค์อ่ะ
这个这种多好看呀，
ถ้า ถ้าถ้าเสียตังค์อ่ะคือเขาจะทำ
这种做起来更好看，
ทรงแบบนี้ให้เราเราเอาแค่นี้แหละโอเคเอ้ยก็ได้โอเคนะเอางี้นะเห่าเลยเชี่ยเชี่ย
留下来也好看的。
ช่องไหนอะ ช่องนี้ ช่องนี้ปะทางไหนทางนี้ไงไปกันเถอะชุดพร้อมคนพร้อมตอนนี้เราอยู่ที่ชิงหมิงกงคือในเหิงเตี้ยนเขาจะมีหลายโซนหลายยุคแต่เราอะเลือกแบบว่าเราอยากใส่ฮั่นฝูไงอุ้ยสะบัดเขานะเราอยากใส่ฮั่นฝูไงเราก็เลยเลือกมาในช่วงยุคของหมิงชิงหมิงชิงเนี่ยเป็นช่วงยุคที่เรารู้สึกว่าชุดเขาสวยจะเป็นชุดแบบผิวๆองค์หญิงองค์หญิงอะไรอย่างเงี้ยอ่าชุดนี้เช่ามาวันละสองร้อยหยวนผมอันนี้จะมีทำฟรีแล้วก็ทำเสียเงินแต่เราเลือกทำฟรีมาจำมาจำสามร้อยเดี๋ยวเอาชุดไปคืนแล้วเขาคืนได้แต่เขาบอกว่าชุดเขาถ้าใส่แล้วห้ามขี่จักรยานกว้างนะถึงภูเขานู้นเลยอ่ะอยากให้ทุกคนเห็น เราคือมีความวิ่งพิ้วแล้วอ่ะสิ่งเดียวที่ไม่เหมือนกู้กงจริงสำหรับที่นี่ก็คือสนามบอลแต่ถ้าเป็นของจริงอ่ะคือจริงๆอ่ะสเกลของวังกู้กงอ่ะก็จะประมาณเขาบอกว่าไซส์จริงเลยหนึ่งหนึ่งซึ่งจอยเคยไปกู้กงที่ปักกิ่งมาแล้วจริงๆก็จะประมาณนี้อันนี้คือประตูแรกเลยอ่ะที่เวลาเราไปเทียนอันเหมินเราจะมีรูปประธานเหมาอยู่อ่ะ นี่ หุย ชุดเขาพลิ้ว ปิวลม <laughs> คือข้างบนหมวกต้านลมมากเลยอ่ะคือแบบคือนี่ขนาดเป็นวิกยุคใหม่ที่เบาๆอ่ะยุคนั้นคือแบบอุ้ยเขาต้องเดินแบบหนักหัวนี่คือเดินต้านลมแบบตัวจะปิวแล้วอ่ะทุกคนลมแรงมากวันนี้ลมแกล้งพี่มันจะเอาวิกผมพี่ไปอ่ะมันปิวอ่ะปึ๊บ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 แล้วดูความลมดูดิ
นางระบำ
ปิวอ่ะวะ ดูดิ ปิวแบบอืม
ไปไปไปแล้วเข้าไปข้างในเถอะ
เราเข้าไปดูกันดีกว่าด้านหลังอ่ะเป็นภูเขามีกระเช้าขึ้นด้วยนะสามารถชมวิวมุมสูงได้แต่ว่าเราคงไม่ได้ไปขึ้นกระเช้าเพราะว่าเราน่าจะดูอยู่ตรงนี้จนหมด
ตอนนี้นางสนมกำลังเดินเข้าวังนะครับ
เราเช่าชุดองค์หญิงมาต้องเป็นองค์หญิงสิฟูก เป็นองค์หญิงแบบว่าองค์หญิงซนๆปีนรั้ววังหนีตอนแรกจะเช่าชุดแบบเป็นแบบฮองเฮารู้สึกไม่เข้าอ่ะบุคลิกไม่ได้ต้องเป็นองค์หญิงซนๆนี่แหละแบบว่าปีนปีนกำแพงอะไรเงี้ยหนีเที่ยวเขามีโชว์หลายอันเนี่ยทุกคนแล้วเขาก็มีเช่าจักรยานขี่ด้วยอุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะเป็นแบบบอลลูนถ่ายภาพอ่ะฝูอุ้ยไม่ใช่มีให้นี่ไงที่เขาบอกว่ามีนั่งบอลลูนดูวิวอ่ะมีมังกรวันนั้นด้วย และน้องฟุกของเราเห็นกลองก็จะแบบว่า
อยากลองไง มันได้ปะมันเนาะ
ลองลองไม่เป็นไรเมื่อกี้น้องมาตีกลองแทบทะลุไม่เป็นไรเลย
ตึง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  เหมือนไอ้นั่นเชิดสิงโตที่แบบ
ฮะอ๋อโอ้ข้างบนมีสิงโตเลยทุกคน
เออ
นี่ไงน้องฟุกให้จังหวะแล้ว
ไปไปไปเลิกเล่นเลิกเล่นเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามาว่า
อุ้ยฟุกสิงโต มังกรออกมาแล้ว
ไปตามลมหรือเปล่า
ใช่ไปตามลมเนี่ยมีด้านนี้ อันนี้สองตัวนี่อันนี้สองตัวอุ้ยสวยสวย
สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าถ้าอยู่ทั้งวันนี้จะมีอะไรกินนี่ตอนแรกผมก็สงสัยสรุปคือมันมีร้านอาหารเราก็สามารถมาซื้อน้ำซื้อขนมกินได้ที่นี่นะครับ
คือว่ากินไอติมสิบห้าหยวนนี่ คนหนึ่ง
ทุกคนคือตอนนี้เขามีการแสดงเดี๋ยวเราจะพาไปดูการแสดงนะใบสองมีการแสดงอะไรใบสามมีการแสดงอะไรอะไรเงี้ยครับมีเป็นรอบนะครับทุกคนก็ลองเดินเข้ามามันจะมีป้ายบอกเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยตรงนี้แต่ตอนนี้มันมีการแสดงอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราต้องรีบไปเพราะเราเข้ามาช้ามัวแต่ไปกินไอติมกันอยู่ <laughs> คนเต็มเลย
二射王娘，三射吉祥，寓意传宗接代，传皇上口谕，普天同庆，大赦天下，赏赐众民，起驾回宫。
มีพิพิธภัณฑ์ที่เป็นเสื้อผ้าด้วยมาดูกันค่ะ อันนี้เขาบอกเรื่องด้วยนะ อุ๊ย อุ๊ย เราเป็นติ่งคนหล่อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใครที่ชอบดูซีรีส์น่าจะฟินมาแบบ อุ๊ย เรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างเงี้ย ถ้าในยุคหมิงชิงอ่ะเขาจะถ่ายที่นี่นะทุกคน อันนี้เป็นเหิงเตี้ยนเนี่ยเป็นโรงถ่ายที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ที่เนี่ย Hengdian World Studios เป็นโรงถ่ายหนังจีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่เมืองเหิงเตี้ยนมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีนค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับเมืองอี้อูเลย เรานั่งรถไฟรถไฟฟ้าธรรมดาเลยอะจากเมืองอี้อูมาที่เมืองเหิงเตี้ยนนะคะ เมืองนี้เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ปี เก้าสิบ แล้วก็มีเมืองจีนในยุคต่างๆจำลองไว้เอาจริงก็เหมือนนะ เหมือนที่กู้กงเป๊ะเลย เขาเอาที่กู้กงมาจำลองที่นี่เพื่อถ่ายคลิปถ่ายหนังเฮ้ยจริงๆดูจากพรมมันเป็นลายเห็นป่ะจริงๆพื้นก็เป็นลายแบบแบบที่กู้กงนะ
ไม่ฝึกว่าเขาเก็บไว้เวลาถ่ายซีรีส์อ่ะ
ใช่แล้วเขาค่อยเอาออกจริงมีลายอยู่ข้างล่างเขาจำลองมาแม้กระทั่งเขาหลังวังกู้กงเลยอ่ะเนี่ยเขาที่อยู่หลังวังกู้กงอ่ะที่มีมุมเจียวที่แบบว่าคนชอบไปถ่ายรูปกันเวลาหิมะตกถ้าเป็นคนชอบถ่ายรูปทุกคนมาตรงนี้ได้ถ่ายเยอะกว่ากู้กงจริงเพราะว่าเขาจะมีให้เช่าชุดแล้วก็นั่งบัลลังก์ถ่ายรูปเลยด้วยความรอบๆเป็นวิวภูเขาอะดูแบบสวยอะดูดีถ่ายรูปเพลินมากซึ่งซึ่งผมก็โยกกล้องไปตามจังหวะชิงช้าเพื่ออะไรเนี่ย อันนี้ซื้อบัตรนักเรียนเข้ามาคือถ้าดูแค่หมิงชิงอ่ะจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหยวนแต่ถ้าบัตรนักเรียนก็คือถูกลงเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้บัตรนักเรียนเท่าไหร่คือต้องบอกว่าถ้ามาที่เนี่ยแนะนำให้มาแบบหน้าหนาวตอนนี้คือฤดูร้อนเลยของจีนซึ่งร้อนมากๆพอเราใส่ชุดจีนถ่ายรูปปุ๊บอะสวยแต่ร้อนตัวนี่เปียกไปหมดเลยอะแต่ว่ามีลมแรงนะลมมาเรื่อยๆลมเย็นลมแรงมากทุกคนถ้าดูธงคือแบบจะเห็นธงโบกสะบัดเนี่ยอยากให้มาถ้าคนชอบถ่ายรูปสายแบบซีรีส์จีนอะคุณจะแบบอุ๊ยตรงนั้นอุ๊ยตรงนี้
เหมือนในซีรีส์เลยอะไรเงี้ย
ใช่เราด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยเขาเป็นโรงถ่ายเนาะคนน้อยกว่าที่กู้กงมากโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันค่ะ
พี่จอยพี่จอยมันคล้ายๆเซินหยางป่ะตรงเนี้ยที่เราเคยไปกู้กงที่เซินหยางอะ
อ๋อกู้กงเซินหยางใช่ไหมคือกู้กงเซินหยางอ่ะเขาจะเป็นยุคราชวงศ์ชิงแต่อันเนี้ยเป็นราชวงศ์หมิงชิงที่พูดว่าราชวงศ์หมิงชิงเพราะว่ากู้กงปักกิ่งอะค่ะตอนแรกอะคนที่อยู่อะคือราชวงศ์หมิงแต่ว่าราชวงศ์ชิงจากที่กู้กงเซินหยางอะแหละบุกมายึดเขาก็เลยกลายเป็นราชวงศ์ชิงยุคแมนจูที่ไว้ผมยาว ผู้หญิงก็เลิกรัดเท้าอะไรเงี้ยแล้วเป็นยุคจอมยุทธด้วยที่เขาแบบที่เขาทำท่าคำนับเงี้ยที่แบบโค่นชิงฟื้นฟูหมิงอะไรอย่างเงี้ยในยุคนั้นน่ะจำคำว่าชิงไว้ก็คือจากกู้กงเซินหยางมาชิงราชวงศ์หมิงที่กู้กงปักกิ่งปักกิ่งก็เลยสร้างเพิ่มคอนเซ็ปต์เขาเลยคล้ายกันเพราะว่ายุคราชวงศ์ชิงอ่ะเขาได้ทั้งสองวังไงทางเซินหยางก็เลยกลายเป็นวังฝั่งเหนือของราชวงศ์ชิงแต่ว่ากู้กงที่ปักกิ่งใหญ่กว่าที่เซินหยางมากเลยนะตอนที่เขาทำวังกู้กงที่เซินหยางอ่ะเหมือนเขายังเป็นชนเผ่าเร่ร่อนคอนเซปต์เดียวกับกระโจมอยู่ยังไม่ได้เป็นวังใหญ่มากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาราชวงศ์หมิงเขาสร้างไว้อยู่แล้วไงแล้วก็ชิงมาสร้างเพิ่ม
มันก็เลยดูยิ่งใหญ่ขึ้น
ใช่ยิ่งใหญ่ขึ้นอลังการแต่ถ้าจะเก็บให้ครบทั้งสองวังก็ต้องไปทั้งกู้กงเซินหยางกู้กงปักกิ่งนะเพราะเขาได้รางวัลคู่กัน
แต่ก็สวยจริงๆทั้งคู่นะ
รางวัลยูเนสโกใช่ไม่หมดนะเนี่ยมีไปถึงนู่นเลยมียันป้อมเลยอ่ะเห็นปะ
อ๋อป้อมเล็กๆข้างบนนู้นนะ
ใช่ มียันป้อมเลย detail ดีมากอ่ะหอคอยหลังวังยังมีเลยหอคอยที่อยู่ตามมุมวังอ่ะ
ใครอยากเน้นถ่ายรูปไม่มีคนเยอะ
ใช่เน้นถ่ายรูปให้มาที่ Hengdian ถ้าชอบถ่ายรูปเลยนะเป็นแบบสายถ่ายแล้วแบบรำคาญคนอะไรเงี้ยมา Hengdian ดีกว่าแต่ว่าถ้าไปสัมผัสของจริงก็ไปที่กู้กงปักกิ่งเดี๋ยวองค์หญิงจะพาปีนวังไปโซยมาม่านะคะองค์หญิงเห็นตู้หยอดเหรียญเต็มเลยเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินเนี่ยน่ะน่ะเขามุงกันอยู่เนี่ยทุกคนคือที่นี่มีของกินด้วยนะแต่ตื่นเต้นอันเนี้ยไอติมฟุก ทุกที่เขามีไอติมแต่ไอติมที่นี่คืออลังอ่ะชอบคือมีบะหมี่สำเร็จรูปมีโซล่าเฟิลมีไส้กรอกมีข้าวโพดแต่ตรงตัวมากเลยอ่ะฮอทดอกเลอโกหมาร้อนไม่ใช่หมานะทุกคนเนื้อหมูฮัลโหลทุกคนและแล้วองค์หญิงก็
ซอยมาม่าเออไม่ใช่
ไม่ใช่มาม่าเราหามาม่าไม่ได้เราก็เลยได้เป็นเฉาเมียนมาแทนนะทุกคน
ความจริงมันมีนะมาม่า
นี่ ฮะไม่เห็นไม่นะมันมาม่าแบบธรรมดาเช่าเมียนแต่มันไม่มีผัดมาม่าไงหอมมากเลย
ใช่ไงใช่ไง แล้วตัดมาดิฟุก ซอล่าเฟิน
อันเนี้ยแพงกว่านะอันนี้ยี่สิบห้าหยวนอันเนี้ยยี่สิบแต่อันนี้คือตุ้มตุ้มมาก
รู้สึกเสียใจอ่ะ
รู้สึกพลาดมากที่สั่งอันนี้เพราะว่ากะว่าจะกินนิดเดียวใช่แล้วดูผูกได้ผูกสั่งแพงกว่าแล้วก็เออผูกต้องเยอะกว่า
กินไม่หมด ดูตะเกียบข้าพเจ้า
ไปเอาตะเกียบใหม่มา
เดี๋ยวมานะทุกคน
เฮ้ยเราเพิ่งสังเกตเมื่อกี้ซื้อน้ำด้านหลังอ่ะเขียนเป็น Hengdian World Studio ด้วยน้ำเฉพาะที่นี่
รสชาติต่างจากเดิมเหรอ
ไม่ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละแค่เป็นน้ำแบบสกรีนเหมือนพวกน้ำสกรีนโลโก้มหาลัยอะไรเงี้ยแย่งของฟุกกันเลยดีกว่าแต่ว่าอันเนี้ยตอนอยู่ฮาร์บินพี่ชอบกินมากเลยอ่ะเพราะว่ามันมีความเปรี้ยวเผ็ดอ่ะหืม
เออ ยาวมาก
อืม ฟุกมันไม่จบอ่ะหืมโหดมากเลยฟุก
ทำไมเผ็ดเหรอ
มันร้อน ฟุก
นึกว่า
ฟุกเหมือนแกล้งอ่ะร้อนมากเผ็ดมากแต่ก็ดีเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดโอ๊ยตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทิชชู่ก่อนชู่มีแพนด้า
กลิ่นพริกมันในนี่นะเวลาแบบอยู่ขึ้นมาแบบกลิ่นพริกแบบหอมมากเลย
ใช่ เป็นอารมณ์เหมือนวุ้นเส้นต้มยำ
อืมร้อน
ผัดนี้อร่อยอร่อยแบบคาดไม่ถึงปลุกแล้วลองเถาเมียนพี่เหมือนผัดมาม่าเลยใช่ได้เยอะมากเลยอ่ะ
หวาน ผมมันต้องปรุงหน่อย
อืมถ้าใส่พริกอีกหน่อยอ่ะจะแซ่บมากเลย
ไม่แต่คือแถวนี้เขาจะกินแบบทานไม่จัดขนาดเหมือนบ้านเราอะ
ใช่แต่ที่นี่เขากินเค็มไม่เท่าทางเหนือด้วยนะ
อืม
อืม อร่อยดี
โอเคเดี๋ยวพักกินข้าวแป๊บนึงครับแล้วก็ไปเจอไปที่อื่นๆที่อื่นไหมเราจะไปตรงไหนบ้าง
เราเจอกันนะ จะบอกว่าแบบ เห็นเห็นแบบซึมๆนี่คือร้อนละลายแล้วชุดหนามากทุกคนคือที่เนี่ยสวยมากทุกอย่างดีเว้นอย่างเดียวอุณหภูมิอืม
ร้อนช่วงนี้ช่วงนี้นะ
ใช่มาหน้าหนาวทุกคนหน้าหนาวดีกว่าเยอะคือว่าอยากให้ดูชื่อตำหนักจริงๆที่กู้กงก็จะเป็นอย่างนี้นะเขาเก็บ detail ดีเขาเหมือนเป๊ะเลยตำหนักบนนู่นเขามีเป็นภาษาจีนกับภาษามองโกเพราะชาวแมนจูคือเขาใช้เป็นมองโกไงจริงๆในประวัติศาสตร์จะมีพี่จำชื่อไม่ได้จะมีอยู่ยุคหนึ่งที่เหมือนองค์ชายที่สิบกับองค์ชายที่สิบสี่ เหมือนแย่งแย่งบัลลังก์กันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ชอบบอกว่าจริงๆแล้วองค์ชายที่สี่ที่ได้บัลลังก์ไปอ่ะไปลบคำว่าสิบออกจริงต้องเป็นองค์ชายสิบสี่แต่จริงๆอ่ะภาษามองโกเวลาเขาเขียนอ่ะลบออกไม่ได้นะชื่อจะยาวมากเลยแล้วเวลาเขาตั้งราชองค์การเขาจะเขียนตำแหน่งเดิมอะไรเงี้ยถ้าจะแก้มันต้องแก้หมดเลยแต่เราจำจำชื่อองค์ชายกับยุคไม่ได้แต่พอเห็นภาษามองโกนึกถึงแล้วนี่อยากให้ดูตอนเราไปที่ปักกิ่งอะค่ะจะมีวังอีเหอหยวนวังฤดูร้อนอะตรงเนี้ยจะมีหงส์ที่เป็นกำยานด้วยนะแต่อันนี้อันนี้ไม่ใช่กำยานแต่เราอยากให้ดูอันนี้อันนี้มาเหมือนจริงเลยนาฬิกาแดดฝึกรู้ใช่ไหมว่าเวลาจีนอะหนึ่งชั่วโมงเรียกว่าเสี่ยวฉืออีก็เสี่ยวฉือหนึ่งฉือจริงๆแล้วคือสองชั่วโมงตามนาฬิกาแดดอย่างเงี้ยพอขยับหนึ่งขีดก็คือสองชั่วโมงอันนี้คือฉือพอเราเรียนหนึ่งชั่วโมงก็เลยเป็นอีก็เสี่ยวฉือคือครึ่งหนึ่งของฉืออุ้ยบัลลังก์ทองอะเธอบัลลังก์แต่ละบัลลังก์อ่ะเขาจะมีชื่อเรียกแล้วก็เป็นแบบความสำคัญในแต่ละยุคราชวงศ์อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยหรือเขาถ่ายหนังกันอยู่ไปดูกันดีกว่า หรือเขาถ่ายหรือเขาแค่แบบมาเป็นหมู่คณะเราเห็นคนหล่อแล้วจริงเราไปแอบดูฝึกแบบพี่จอยเห็นคนหล่อเราทิ้งน้องอุ้ยเอออันนี้ก็เท่ฝึกอันนี้ถ่ายรูปได้ด้วยอ่ะ ถ่ายเป้าถ่ายเป้า อ่า มีความแบบว่า ฝึกดูดิ เพดานคือดีอ่ะตอนไปกู้กงบางตึกเขาปิดนะเขาแบบไม่ให้เข้าไปดูอันเนี้ยถ้าเป็นกู้กงจริงๆจะมีน้ำใช่ป่ะคือจริงๆอ่างพวกเนี้ยเคยไปอ่านที่กู้กงอ่ะเขาเขียนไว้ว่ามีอ่างน้ำเรียงไว้เพื่อกันเวลาไฟไหม้จะได้มีน้ำมาดับได้ทันอ๋อนี่เป็นประตูอีกด้านนึงแล้วหมดแล้ว หมดแล้วค่ะหมดแล้วใช่งั้นเราก็วนกลับด้านข้างเป็นอุทยานข้างๆได้เลยฟูกมีหอคอยด้วยอ่ะไปขึ้นกันเร็วคือแบบว่าได้น้ำได้หนมคือคักเหมือนเดิมอุ้ย หอคอยหอคอยแบบว่า ขึ้นได้ไปเร็วไปเร็วเดินขึ้นมาแล้วทุกคนดูสิข้างหลังมีกระเช้าด้วยอ่ะเนี่ยกระเช้าชมวิวที่บอกว่าแบบ ชมวิวเหิงเตี้ยนมุมสูงตรงเนี้ยแอบเหมือนกำแพงเมืองปักกิ่งอะที่อยู่ตรงข้างเป่ยจิงจ้านนะสถานีรถไฟปักกิ่งจะมีกำแพงเมืองปักกิ่งเก่าอยู่ไม่ใช่กำแพงเมืองจีนข้างนอกสูงๆนะคะคือตัวปักกิ่งเองอะเขามีส่วนที่เป็นกำแพงเมืองอยู่อุ้ยฟูกสวยมากเลยเหมือนกำแพงวังกู้กงเลยฟูกแพนไปเร็ว สวย นี่ธงยุคราชวงศ์ชิงนะเนี่ยธงมังกรเนี่ย ราชวงศ์ชิง ฝึกดูนะเห็นบนหลังคาปะที่มีตุ๊กตาเรียงอยู่อะจริงๆแล้วอะเขามีจำนวนบอกนะว่าเนี่ยที่พักองค์ชายอะมีกี่ตัวของแบบฮ่องเต้ประทับมีกี่ตัวอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยจำจำนวนไม่ได้เป๊ะแต่ว่าเนี่ยเห็นอันแรกไหมที่เป็นคนขี่ไก่เขาเชื่อว่าเป็นเทพที่แบบป้องกันไฟไหม้นะคือเวลาดูกู้กงอะคุณคนจะชอบแบบตำหนักเย็นอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคำว่าตำหนักเย็นจริงๆแล้วคือตำหนักที่แบบก็คือตำหนักทั่วไปที่วันหนึ่งถูกทอดทิ้งไม่มีคนเข้าไปดูแลไม่ได้แบบพระราชทานฟืนของกินเท่ากับแบบวังอื่นๆตำหนักอื่นๆที่โปรดปรานอยู่ในวังก็เลยจะแบบเป็นตำหนักเย็นคือสมัยก่อนอะเงินเดือนของสนมอะไรเงี้ยนอกจากเงินเขาจะได้เป็นอาหารได้เป็นฟืนอะไรเงี้ยพอไม่ได้ฟืนก็ก็เย็นอะไรเงี้ยเหมือนถูกทอดทิ้งอ่ะก็คือตำหนักปกติที่อยู่ในวังนั่นแหละถ้าเดินกู้กงอ่ะบางโซนก็จะเห็นเป็นตำหนักเล็กตำหนักน้อยที่เขาแบบปิดอยู่เขาจะมีโซนที่ปิดแล้วบังคับให้เดินแบบได้เป็นช่วงว่าเดินตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยแต่เนื่องจากอันนี้จำลองนะเป็นยังไงบ้างคะโรงถ่ายละคร Hengdian พอดูมุมนี้คืออลังการแบบว่าคุ้มมากค่ะที่ได้มาเอาจริงๆคือสำหรับคนชอบถ่ายรูปเราแนะนำจริงๆนะป้ายยาที่นี่เลยเพราะว่าถ้าไปกู้กงอ่ะเราไม่ได้ถ่ายมุมเยอะขนาดนี้แล้วก็คนน้อยขนาดนี้สำหรับคนถ่ายรูปหนึ่งร้อยแปดสิบหยวนแล้วว่าคุ้มแล้วก็ตามรอยซีรีส์ด้วยระหว่างทางคือแบบอุ๊ยเขาถ่ายกันจริงๆอยู่นะคุณสำหรับคลิปนี้เราจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราจือเสียงเต้นในชูขยับพาไปบ้างนะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะปลุกตามมาเร็วตรงนั้นสวย นำมาจากทะเลสาบไท่หูซึ่งเขาบอกว่าก้อนหินน่ะเหมือนกับสิบสองนักษัตริย์ลองดูเองนะว่าเห็นครบไหมแต่คือที่กู้กงจริงอ่ะก็มีเราเลยแบบผูกผูกมาดูอันนี้สิซึ่งตอนไปกู้กงคนมุงไม่ได้อ่านป้ายแล้วว่าคืออะไร
สักเพลงสิครับ
ร้องอะไรอ่ะอะไร
<laughs>
ไหนไหนใครเสือกัน
ต้องเราสิ
เอาไม่ใช่เขาน้องเขาเราน้องเขาน่ารักนะ
น้องเขาน่ารักไงแต่เราสวยไง
ทุกคน คอมเมนต์มา <laughs> ใต้คลิปนี้
ใจร้ายอะปู ตอบเรานะทุกคนเดี๋ยวเราหาสินบนไปแจกให้
ลูกอมกระต่ายบิน <laughs> กระต่ายเอ้ยไม่ใช่กระต่ายบินกระต่ายบินมันไอ้นี่อยากกระน้องเสีย
ท้องเสีย กระต่ายขาวไว้ปลูกของเมืองเซี่ยงไฮ้อะเขามีการแสดงนะแต่เราไม่ได้ดูไม่ทันมัวแต่เดินถ่ายรูปอยู่แล้วเขาจะมีแบบขี่ม้าถ่ายรูปอะไรเงี้ยมีหลายอย่างมีธนูให้ยิง ไปเดี๋ยวเราออกกันดีกว่า